น้องจ๋ามาเก็บบักถั่วจ้า เก็บถั่วจ้า เก็บถั่ว ก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง หน่อยๆ เครือ แต่ว่าก็เป็นหมากดกอยู่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ หมากดกดก อยู่ไกลน้องสาวโพด เก็บไป เก็บไปแล้วก็ไปต้มไว้ค่ะพี่น้อง ต้มใส่ตู้ไว้ ต้มใส่ตู้ไว้ถ้าซุป ซุปแซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ้า ซุปใส่เห็ดแซ่บๆ บัดเวลาเฮาไปต้มแล้วเพิ่นก็สิออกเป็นสีเขียวจ้า เพิ่นบ่ดำเด้อจ้าพี่น้อง คันไปตำก็เนื้อหลายๆ จ้าพี่น้องจ้า นี่ มาเก็บถั่วจ้า เก็บถั่ว นี่จ่งไว้ถ้าเอาพันธุ์เพิ่นจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็กำลังแล้ว นี่กำลัง นี่จ่งไว้ถ้าเอาพันธุ์สี่ห้าหน่วยจ้าพี่น้อง นี่ ไปซื้อก็บ่แม่นถูกเด้อจ้าพี่น้องจ้า ซื้อพันธุ์เพิ่นน่ะก็แพงอยู่จ้า นี่ เอาพันธุ์ไว้ตั้งแต่เริ่มต้น นี่หน่วยกลาง หน่วยปลาย หน่วยนี่ของเพิ่นพี่น้องจ้า นี่ก็พอได้กินอยู่เด้อจ้า พุ้นยังดกอยู่ เป็นหมากน้อยใหญ่เติบหลายอยู่ค่ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ พุ้นพี่น้อง เห็นบ่ เครือน้อยๆ ก็เป็นหมากหลายหลายจ้าพี่น้องจ้า นี่สมเพิ่นอยากให้กินอยู่นี่ติ เพิ่นว่าเฮ็ดน้อยๆ ได้ละหลายพี่น้อง ก็ได้กินอยู่ แต่ก็บ่ได้อันนี้ก็ได้แบ่งได้ปันเอาไปสู่น้องกิน นี่ค่ะพี่น้อง นี่บัดนี้ถั่วหน่วยเขียวๆ นี่พี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ พุ้นน่ะ กะดกอยู่เด้ค่ะพี่น้อง นี่ ขนาดเป็นรุ่นๆ เป็นลาๆ เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เพิ่นเป็นพั่วเป็นพวง เพิ่นเป็นแซงอยู่พุ้นน่ะพี่น้องจ้า พุ้น เห็นบ่ ลูกของเพิ่น หมากของเพิ่นจ้าพี่น้อง ปลูกก็พอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกอันใดก็ได้กินอันนั้นล่ะพี่น้องจ้า นี่ บัดนี้เพิ่นกล้าผักกาดน้อยอีกค่ะพี่น้อง ผักกาดหินสิได้กินอีกอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ถ้ากินนำกันเด้อจ้า นี่ล่ะสวนครัว สวนครัว รั้วกินได้พี่น้องจ้า ต่างแดนจ้า ต่างแดน นี่ ขอบคุณหลายๆ พุ้นเก็บถั่วแล้วจ้า เก็บถั่วแล้ว ขอบคุณหลายๆ เอฟซีทุกคนที่มาชมเด้อจ้าเด้อ พาเขามาเบิ่งสวนมื้อนี้ พาเขามาเบิ่งสวนพุ้นน่ะ ถั่ว เบิ่งหมากผักพองพี่น้อง รุ่นที่สองเด้อจ้าพี่น้อง ตัดต้นเก่าเพิ่นถิ่มแล้วต้นแหนงเพิ่นขึ้นพี่น้องจ้า งามคักพุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง สวยงาม เป็นหมากดกดกพี่น้อง ฮอร์โมนไข่เด้อจ้า ฮอร์โมนไข่เด้อ นี่ อยู่บ้านเฮาหดไว้ หดไว้ ชีวิตในต่างแดนจ้าพี่น้องจ้า เก็บมะเขือเทศจ้า เก็บมะเขือเทศด้วยกันค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง กินอันเล่นคือผลไม้นี่ก็ได้เด้อพี่น้อง เขือเทศพันธุ์นี้ใส่ส้มตำก็แซ่บจ้าพี่น้องจ้า นี่ มา มา มาเก็บมะเขือเทศนำกันจ้า